มี
อืมอืมอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยฝูงฝูงฝูง อุ้ยมาแล้วเพี้ยนฝูงเพี้ยนฝูง สามสี่ห้าหกตัวครับออกไปสอง หกตัว ฝูงใหญ่เลยครับตะเพียน จังหวะฟุกแล้วครับ ยกยอ
มีนึกกับ
หืม หืมไงแล้วไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้วฝูงที่สองห้าตัวครับ ห้าตัวห้าตัว เพี้ยนสวยๆตะเพียนสวยๆ สี่แม่พอเพลินๆนะเว้ย ตะเพียนก็ได้ อืมยังจุ โอ้มาแล้ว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  มาแล้ว มาแล้วปลานินมาแล้ว โอ้ตัวที่สามแล้วครับปลานินปลานิน นินกับตะเพียนใหญ่ ที่พอพอซะแล้วปลานิน ไซส์ใหญ่ เพียนใหญ่อีกหนึ่งตัวครับ อืมอืม อืม ปลายังอุ้ยเก็บออก อุ้ยสามตัวจู้สามตัว สามตัวสามตัว อุ้ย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  สามตัวสามตัว สามตัวครับปลานินปลานิน อุ้ยอุ้ยยันปากหูขาด <coughs> ตัวใหญ่ยังไม่ได้ตัวใหญ่ยังไม่ได้ ได้แล้วครับ ยันออกหูขาดอยู่ ได้แล้วปลานิน มาแล้ว มาแล้วจูมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยออกไปแล้วตัวหนึ่ง อุ้ย อุ้ยเสียดายเถอะวะ ออกหูขาดตัวใหญ่ลองตัวนี้สันตัว ตักตัวใหญ่ก่อนตักตัวใหญ่ก่อน อุ้ยมาสามได้สองครับ เต้นหลุดปุ๊ดไปเลยดู เต้นแห้งครับ หูยุ่งได้บุญน่ะ อุ้ยได้แท้ละ ยากที่พ่อมือเนี่ย กำลังพ่อปลานินตัวใหญ่ๆมือนี่ครับ คุณน่ะหัวน่ะ โอ้
นี่เข้าไปในนี่
โอ้ ปลายายลาว่าจะบ่ได้ปลาปลานินตะเพียนไงก็ได้ เอามาสั่งให้เบิด
ปลาตะเพียนใหญ่ได้อยู่นั่นอยู่
นี่ปลาเซนจูครับ
มองคอกอันมองอะไรนั่นเขา
ปลามีตัวงามเลยปลาตะเพียนน่ะเพี่แล้วก็
อยู่ในนี้มัน
ปลานิน
มีแต่ป่าน้อยมันรอด
บ่รอดแล้วของไอ้จู
บอกว่าเรื่อง